ข้อแลกเปลี่ยนที่ชายสวมหน้ากากคนนี้เสนอก็คือขอแต่งงานกับเยี่ยนเอ๋อหลายร้อยปีมานี้เยียนจาเป่ามีเพียงแค่เยี่ยนเอ๋อที่มีพลังของรากวิญญาณสวรรค์สามารถที่จะฝึกฝนจนถึงขั้นหยวนอิงได้แต่เราก็ยังคลานแคลงใจกับชายสวมหน้ากากคนนี้ผู้อาวุโสหลิวมาหาชายสวมหน้ากากที่นัดไว้ตามลำพังผู้อาวุโสหลิวแนะนำชายสวมหน้ากากให้กับท่านเจ้าเมืองเพื่อแลกกับหินวิญญาณ100,000 ก้อนชายสวมหน้ากากก็มอบมันให้ตามสัญญาแต่ทว่าชายสวมหน้ากากมิอาจปล่อยให้ผู้อาวุโสหลิวไปฟ้องเจ็ดเจ้าสำนักได้จึงได้ลองวิชาใหม่อาคมมายาวิชาวิญญาณโลหิต ผู้อาวุโสหลิวไม่มีทางเลือกจำต้องเป็นหนูลองยาวิชาใหม่ของชายสวมหน้ากากผู้อาวุโสหลิวโดนดูดวิญญาณจนเสียชีวิต แล้วชายสวมหน้ากากก็เดินทางมาหาท่านเจ้าเมืองเยียนจาเป่าท่านเจ้าเมืองสังเกตได้จากวิชาที่ชายว่าชายสวมหน้ากากต้องมาจากสำนักกุยหลิงเป็นแน่แท้แล้วชายสวมหน้ากากก็เปิดเผยนามที่แท้จริงว่าหวังฉานพ่อของเขาคือเจ้าสำนักกุยหลิงคนปัจจุบันเมื่อ300 ปีก่อนเยียนจาเป่าเกิดจากสำนักกุยหลิงหวังฉานมาทวงสำนักคืนสำนักทั้ง6ของหวังฉานได้เตรียมทหารไว้เรียบร้อยไม่ถึงพรุ่งนี้ที่นี่ก็จะถูกโจมตี หวังฉานยังพูดต่อไปอีกว่าเยี่ยนเอ๋อมีพลังของรากวิญญาณสวรรค์ส่วนตัวเขานั้นมีพลังแห่งรากวิญญาณมืดมิดเหมาะสมกับการเลือกให้ทั้งสองใช้วิชาวิญญาณโลหิตเราสามารถไปถึงขั้นหยวนอิงได้เลยหลังจากนั้นเราจะไม่ต้องอยู่ภายใต้เจ็ดสำนักอีกต่อไปท่านเจ้าเมืองดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยนะ ฮาลี่นำหนังสือเงินมารวมกับหนังสือทองก่อเกิดเป็นเคล็ดวิชากระบี่ชิงหยวนจากขั้น 3 ถึงขั้น 13 มันได้ไหลรวมเข้ามาในตัวฮาลี่ยังมีวิชาหวนกลับทะลุมิติวิชานี้สามารถบรรลุถึงขั้นแตกหนอได้และยังมีกระบี่อินเฟิงสีครามอีกด้วย ฮาลี่และตงเสวียนเอ๋อมาถึงเมืองเยียนจาเป่ากันแล้วแม่นางเสวียนเอ๋อผู้เอาแต่ใจก็ใช้คาถาโปรยเสน่ห์หนุ่มๆไปทั่ว ฮาลี่และเซียนเอ๋อลงทะเบียนเพื่อรับป้ายผ่านเข้าออกประตูภายในเมืองมีวงแหวนเวทป้องกันถ้าหากมันทำงานผู้มีพลังเซียนจะถูกระงับ คาถาโปรยเสน่ห์ของเซียนเอ๋อไปเตะตาหวังฉานเข้าให้ซะแล้ว เมื่อทั้งสองมาถึงโรงเตี๊ยมเจ้าของร้านต้องออกมาขอโทษเนื่องจากเหลือแค่ห้องธรรมดาเพราะวันนี้ผู้มาเข้าพักมากมายทำให้เซียนเอ๋อไม่พอใจต่อว่าเจ้าของร้านว่าไม่ให้เกียรติฮาลี่จึงมาห้ามปรามทำให้ศิษย์น้องผู้นี้งอนต่างคนต่างอยู่แล้วกันแล้วก็เดินงอนจากไป กลุ่มที่นั่งกินข้าวอยู่บอกฮารี่ว่าไม่ต้องกังวลเป็นเรื่องปกติของคู่รักฮารี่จึงเข้าไปทำความรู้จักสี่คนนี้มีอูโหยจือหว่าเตาวู่แห่งสำนักชินซวีศิษย์พี่ป่าแห่งสำนักจี้เจียนและศิษย์น้องฟางแห่งเทียนเชียเปา ฮารี่คิดในใจว่าทำความรู้จักกับคนพวกนี้ไว้ไม่แน่อาจจะมีประโยชน์ในการเดินทางครั้งนี้ฮารี่ตัดสินใจเลี้ยงข้าวพวกเขา จากนั้นฮารี่จึงเดินทางมาที่โรงหมอสกุลม่อแล้วเขาก็พบกับแม่นางม่อชายหวนแล้วตอนนี้ก็จบลง